สวัสดีครับ สวัสดีครับอ่ะใครที่เข้ามาดู รู้แน่นอนครับ ใครที่ไม่ดู ก็ไม่รู้ครับอ่ะไม่เป็นไรครับอ่ะมาดูกัน ทรงนี้จะเป็นทรงสกินเฟดเบอร์แปดนะครับอ่ะสกินเฟดเบอร์แปดนะครับอ่ะผมก็จะไล่รอบหัวเลยนะครับ ไล่รอบหัวเลยอ่ะผมก็ตั้งระดับไว้ก่อน ตั้งระดับไว้ก่อนเห็นไหมผมตั้งระดับไว้ก่อน ผมก็จะไล่รอบหัวอ่ะข้างบนเราก็จะเก็บเป็นเบอร์แปดอ่าแล้วเราก็จะกันขอบให้คม กันขอบให้คมอ่าเพื่อจะให้มันดูเท่แล้วก็ ดูแบบว้าวุ่นนะครับอ่ะแต่เราก็อ่ะเราก็จะเก็บรายละเอียดปัดออกหน่อย ปัดออกหน่อยอ่าเหลือข้างล่างใช่ไหมอ่ะข้างล่างเราก็จะปัดออกให้หมดก่อนอ่ะแล้วเราก็จะไล่ขาวนวลกลืนต่ออาจจะกันขอบให้คมนะครับอ่ะเก็บรายละเอียดให้คมนิดๆอ่ะรายละเอียดให้คมนิดๆอ่ะแล้วก็จะไล่ด้านล่างครับอ่าด้านล่างจะไม่มีจอนครับ ด้านล่างจะไม่มีจอนครับอ่ะข้างๆรอบหัวจะไม่มีจอนเลย ขาวนวลกลืนไปเลยครับอ่าก็ไล่เฟดเลยครับเราไล่เฟดให้เนียนกิ๊บเลยนะครับอ่าไล่เลยครับอ่าไล่ขาวนวลกลืนไปเลยอ่ะเห็นปะระดับของเราที่ทำไว้ก็อยู่ประมาณนี้ครับอ่ะนี่ก็คือทรงสกินเฟดเบอร์แปดนะครับอ่ะใครอยากตัดทรงสั้นๆ ผมแนะนำทรงนี้เลยครับ รับรองว่าดูเท่แน่นอนครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ครับ